สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญในหัวข้อที่ว่าทางการของยูเครนนั้น พวกเขามีกำลังพล รถถังยานเกราะที่เพียงพอหรือไม่ในการรุกโต้ตอบกับกองทัพรัสเซียในช่วงของฤดูใบไม้ผลิที่ใกล้จะมาถึงนี้ครับ หลังจากที่พวกเขานั้นมีรายงานข่าวว่าจะได้รับมอบรถถังจากชาติตะวันตก ซึ่งมีอยู่จำนวนราวๆ 300 คัน และยานเกราะรถรบทหารราบอีกมากมาย ซึ่งเป้าหมายในการรุกกลับของทางยูเครนนั้นน่าจะอยู่ในบริเวณไหน และอะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้ทางกองทัพยูเครนสามารถประสบผลสำเร็จในการรบที่ใกล้จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ได้ เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปรับชมการวิเคราะห์ในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การรบกันระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียในปัจจุบันนี้ พื้นที่การสู้รบที่ร้อนระอุนั้นก็ยังอยู่ในภูมิภาคดอนบาสของทางยูเครนเช่นเคยครับ โดยเฉพาะที่เมืองบักมุตนั้น ตอนนี้เรียกได้ว่ามีการต่อสู้กันแบบถนนต่อถนนเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ทางกองทัพรัสเซียนั้นทำการปิดล้อมกองทัพยูเครนจาก 3 ทิศทาง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กองทัพยูเครนก็ยังปักหลักสู้อยู่ที่นั่น โดยพวกเขานั้นมีเป้าหมายที่จะทำลายกองกำลังของรัสเซียให้ได้มากที่สุดในเมืองนี้ นอกจากนี้นะครับ การยื้อเวลาในเมืองบักมุตนั้น ก็จะทำให้ทางการของยูเครนมีเวลาในการเตรียมความพร้อมที่จะทำการรุกโต้ตอบกับกองทัพรัสเซียในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ใกล้จะมาถึงนี้ครับ และด้วยเหตุผลจากทั้งสองข้อนี้นะครับ คุณผู้ชมมันจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ ซึ่งในวันนี้เราจะไปทำการวิเคราะห์พร้อมๆกันว่ารถถังของทางยูเครนที่ได้รับมาจากชาติตะวันตกนั้น มันจะมีจำนวนหรือว่าศักยภาพเพียงพอหรือไม่ในการที่จะทำให้พวกเขานั้นสามารถรุกตอบโต้กับกองทัพรัสเซียในช่วงระยะเวลาอันใกล้ที่จะมาถึงนี้ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับกองทัพยูเครนนั้นพวกเขาเคยได้กล่าวว่าต้องการรถถังหนักจากชาติตะวันตกจำนวนราวๆ 300 คัน เพื่อยึดคืนดินแดนของพวกเขา กองทัพยูเครนนั้นมีความคาดหวังเป็นอย่างมากว่าในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ แผ่นดินจะแข็งตัวและสามารถใช้งานรถถังยานเกราะได้อย่างสะดวกในการโจมตีตอบโต้กับกองทัพรัสเซีย หลังจากที่พวกเขานั้นทำการตั้งรับอย่างอดทนมาร่วมกว่า 3 เดือนแล้ว อย่างไรก็ตามชาติตะวันตกนั้นก็ได้มีการจัดหารถถังหลักให้กับทางกองทัพยูเครนอย่างที่พวกเขาได้ร้องขอไว้ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นเริ่มโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของประเทศยูเครนอย่างหนักจนทำให้ประชาชนชาวยูเครนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสดังนั้นพวกเขาจึงมีความจำเป็นที่จะสนับสนุนกองทัพยูเครนในการขับไล่กองทัพรัสเซียให้ออกไปจากดินแดนของชาวยูเครนให้ได้ซึ่งชาวยูเครนเองก็รู้ดีนะครับว่าพวกเขาจะได้รับสันติภาพก็ต่อเมื่อเอาชนะกองทัพรัสเซียให้ได้เท่านั้นครับ และสำหรับรถถังหลักที่ทางชาติตะวันตกสัญญาจะมอบให้กับทางยูเครนอย่างเป็นทางการก็มีจำนวนทั้งสิ้นราวๆ 230 คัน โดยแบ่งเป็นรถถังแบบ Leopard 1 จำนวน100กว่าคัน รถถังแบบ Leopard 2 จำนวน 71 คัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถถัง Leopard 2 A4 นะครับส่วนรถถัง Leopard 2 A6 ที่เป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของทางยูเครนจะได้รับมอบนั้นจะมีอยู่จำนวน 14 คันจากประเทศเยอรมนีครับซึ่งถือได้ว่ารถถังแบบ Leopard 2 นั้นจะเป็นกระดูกสันหลังหลักในการโจมตีโต้ตอบกลับเลยครับนอกจากนี้ยังจะมีรถถังแบบ M1 Abrams จำนวน 31 คัน และรถถังแบบ Challenger 2 อีกจำนวน 28 คันจากทางประเทศอังกฤษครับซึ่งรวมๆแล้วก็จะได้รถถังหลักจากชาติยุโรปนั้นประมาณ 230 คัน ทั้งนี้ยังไม่รวมรถถังจาก T-72 ที่ชาติอื่นๆจะมอบมาให้กับทางยูเครนอีกนะครับ วันนี้เราจะมาคิดกันแค่รถถังจากทางฝั่งของตะวันตกเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งของรัสเซียนั้นได้เคยมีประกาศว่าจะเพิ่มรถถังเข้ามาในยูเครนให้ครบจำนวน 2,300 คันเพื่อใช้ในแนวรบทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ รถถังของทางรัสเซียนั้นกว่าจะผลิตหรือว่าทำการซ่อมแซมและส่งเข้ามาได้ก็น่าจะใช้ระยะเวลาในการส่งมอบที่นานอยู่เช่นกันครับ ดังนั้นคาดว่าในปัจจุบันนี้ทางกองทัพรัสเซียน่าจะมีรถถังอยู่ในประเทศยูเครนราวๆ 800 ถึง 900 คันครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถถังแบบ T-72 ที่มีใช้งานอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นก็จะมีรถถังแบบ T-90 T-80 อีกจำนวนหนึ่งที่เข้ามาเสริมในส่วนนี้ และในอนาคตนั้นกองทัพรัสเซียจะใช้รถถังแบบ T-64 ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้เป็น T-64M เข้ามาประจำการรบในแนวหน้าของยูเครนครับทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นต่างก็ให้ความคิดเห็นกันว่าทางการของยูเครนอาจจำเป็นต้องแบกจำนวนรถถังของทางรัสเซียประมาณ 3 ต่อ 1 ครับ ซึ่งรถถังของทางยูเครนนั้นจะเสียเปรียบในเรื่องของจำนวน แต่ทว่าพวกเขาจะได้เปรียบในเรื่องของระยะมองเห็นและระบบควบคุมการยิงที่ยิงได้ไกลและแม่นกว่าครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินมองว่าจำนวนรถถังไม่ใช่ปัญหานะครับคุณผู้ชมแอดมินขอให้รถถังของทางยูเครนนั้นยิงดอกแรกแม่นๆเข้าเป้าจังๆเท่านั้นครับพวกเขาก็จะสามารถเอาชนะรถถังของกองทัพรัสเซียได้อย่างแน่นอนเพราะว่าการรบนั้นมันจะไม่ใช่การรบแบบรถถังเดียวๆมันยังจะต้องอาศัยอาวุธชนิดอื่นเข้ามาทำงานประสานการรบในจุดนี้ด้วยครับซึ่งทางการของยูเครนนั้นก็มีจุดแข็งอื่นๆที่แอดมินจะอธิบายในหัวข้อถัดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อเราได้รับทราบจำนวนรถถังของทางการยูเครนที่จะได้รับมอบแล้วทีนี้เราจะไปดูกันว่ายูเครนนั้นน่าจะรุกโต้ตอบกลับในจุดไหนกันบ้างครับซึ่งจุดที่หลายๆท่านมีการพูดถึงกันบ่อยมากนั่นก็คือยูเครนน่าจะลุกลงไปในบริเวณทางใต้ที่เมืองซาปอริเซียและที่เมืองเมลิโทโปครับซึ่งบริเวณ2พื้นที่นี้ถือได้ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญเพราะหากว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถยึดพื้นที่แห่งนี้ได้ก็จะเป็นการทำลายสะพานแผ่นดินของทางรัสเซียซึ่งเชื่อมต่อกองกำลังของรัสเซียที่ไครเมียและดอนบาสเข้าด้วยกันครับการทำเช่นนี้ก็จะทำให้กองกำลังของทางรัสเซียนั้นอ่อนแอลงโดยเฉพาะทหารที่อยู่ในเคอร์ซอนก็จะถูกทางการของยูเครนปิดล้อมเผลอๆก็ลามไปถึงไครเมียเลยครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ในการรุกครั้งนี้ก็อยู่ในบริเวณเคอร์มินาและเซอร์วาตอฟครับทั้งสองเมืองนี้มีความสำคัญคือมันสามารถควบคุมถนนเส้นส่งกำลังบำรุงทั้งในดอนบาสและเมืองคาคีฟได้หากว่ายูเครนยึดสองเมืองนี้ได้ก็จะเป็นการป้องกันคาคีฟไปในตัวและเป็นการตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทางรัสเซียในดอนบาสได้อีกด้วยครับซึ่งเราก็คงต้องพูดกันตามตรงว่าลำพังเพียงแต่รถถังอย่างเดียวนั้นจะไม่สามารถทำให้ทางการของยูเครนเอาชนะกองทัพรัสเซียได้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือกลยุทธ์ในการรบครับหากว่าทางการของยูเครนเป็นฝ่ายเริ่มรุกโต้ตอบกลับก่อนก็จะทำให้พวกเขามีความเสียเปรียบกองทัพรัสเซียเพราะโดยปกติแล้วฝ่ายบุกจะเป็นต้องใช้กำลังในการรุกมากกว่า3-1 จึงจะสามารถเอาชนะฝ่ายตั้งรับได้หากว่าทางการของยูเครนทำสิ่งนี้ก็จะทำให้พวกเขาสูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมากซึ่งยูเครนจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนครับ และสิ่งนี้มันก็ได้ไปสอดคล้องกับการรบในปัจจุบันของทหารยูเครนพวกเขานั้นพยายามตั้งรับอย่างอดทนและรอเวลาสวนกลับเมื่อกองทัพของรัสเซียเริ่มอ่อนล้าเริ่มสูญเสียกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆและกว่าจะบุกได้แต่ละอำเภอนั้นก็สูญเสียกำลังพลอย่างหนักอย่างน้อยๆก็เป็นหมื่นนายรวมทั้งรถถังยานเกราะรวมกันก็100 กว่าคันครับกว่าจะได้แต่ละอำเภอของทางยูเครนโดยเฉพาะที่เมืองบักมุดนั้นกองทัพรัสเซียเสียหายมากกว่ากองทัพยูเครนมากถึง7-1 ครับทั้งนี้ก็เนื่องด้วยว่าเทคโนโลยีการรบนั้นทางการของยูเครนมีระยะยิงที่ไกลกว่ามีโดรนตรวจการและยังตั้งรับอยู่ในที่มั่นแข็งแรงนะครับฝ่ายบุกจากทางฝั่งของรัสเซียก็เลยเสียหายมากเป็นธรรมดา ซึ่งถ้าหากว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถตั้งรับได้ดีในการรุกใหญ่ครั้งแรกของทางรัสเซียที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับทางการของยูเครนจะมีโอกาสสวนกลับได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมอาวุธอื่นๆของทางยูเครนที่ได้รับมอบมาใหม่นั้นมันก็ไม่ได้มีเฉพาะรถถังพวกเขายังได้รับนะครับระเบิดแบบ JDAM ที่มีระยะร่อนมากถึง 28 กิโลเมตรไกลเพียงพอที่จะทำให้เครื่องบินรบของทางยูเครนปลอดภัยและสามารถทิ้งระเบิดลูกใหญ่ๆใส่ฐานที่มั่นของทางรัสเซียได้ครับนอกจากนี้พวกเขายังมียานเกราะอีกเป็นจำนวนมากที่เอาไว้ลำเลียงฐานราบเข้าสู่สนามรบโดยแบ่งเป็นยานเกราะมากถึง 613 คันและที่สำคัญเลยพวกเขามีรถรบทหารราบจำนวน 199 คันโดยเฉพาะรถรบทหารราบแบบ M2 Bradley นะครับจำนวน 109 คันซึ่งยานเกราะชนิดนี้ล่ะครับมันมีทั้งปืนกลหนักและขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ติดมากับตัวของพวกมันด้วยสิ่งนี้จะช่วยให้ทางกองทัพยูเครนสามารถจัดการกับบังเกอร์ยานเกราะและรถถังของทางรัสเซียได้อย่างสบายครับ ส่วนการสนับสนุนระยะไกลนั้นพวกเขามีปืนใหญ่อัตราจรจำนวน 194 คันแบ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรแบบ PHZ 2027 คัน ปืนใหญ่อัตราจร HCAP 36 คัน นอกนั้นก็จะเป็น M109 นะครับ แล้วก็ปืน AS90 อีกรวมกันราวๆ100กว่าคันครับ ทางด้านระบบต่อต้านอากาศยานนั้นพวกเขาก็ได้รับมอบระบบแซมเป็นจำนวนมาก ทั้งแบบประทับบ่าและแบบสายพานลำเลียงที่สามารถเคลื่อนที่ได้ โดยเฉพาะปืนใหญ่อัตราจรแบบเกพาดนะครับยูเครนมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นจำนวน 37 คัน บวกกับอาวุธต่อต้านอากาศยานของทางยูเครนที่พวกเขามีอยู่แล้วก็มีจำนวนมากเช่นกันครับ ซึ่งแอดมินมองว่าทางการของยูเครนนั้นก็มีอาวุธมากพอสมควร นอกจากนี้พวกเขายังจะได้รับความช่วยเหลือจากเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้าที่ทำการบินอยู่ในบริเวณประเทศสมาชิกของนาโตเครื่องบินเหล่านี้จะคอยรายงานเส้นทางการบินของเครื่องบินรบรัสเซียให้ทางการของยูเครนรู้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับหากว่าทางการของยูเครนสามารถกำจัดภัยคุกคามทางอากาศของทางรัสเซียได้ สิ่งนี้ก็จะเปิดโอกาสให้พวกเขานั้นสามารถใช้งานรถถังยานเกราะปืนใหญ่สนามและกำลังพลทหารราบในการรุกโต้ตอบกับกองทัพรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะทำให้โอกาสในการรุกของพวกเขานั้นมีเปอร์เซ็นต์ในการสำเร็จมากขึ้นนั่นเองครับ และแอดมินก็มั่นใจมากว่าทางกองทัพของยูเครนนั้นจะสามารถตีโต้กลับหรือว่าเอาชนะกองทัพรัสเซียได้ในที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ